ครับอัปเดตให้ดูนะครับหลังจากทำคอกผสมเสร็จนะครับแบบราคานะครับไม่แพงราคาแบบประหยัดเราทำเองนะครับผมโดยที่ไม่ต้องฝังเสานะครับผมนะใช้วิธีการก่ออิฐขึ้นมาผมเอาประมาณนะครับสามก้อนเพื่อให้ไก่มองไม่เห็นกันนะครับผมแล้วด้านข้างนี้จะเป็นสังกะสีนะครับนี่เป็นตะข่ายนะครับเหล็กเทินข้างบนนะครับใช้เสียบเหล็กเอานะเสียบเหล็กเอาแล้วก็เชื่อมติดนะครับผมนะฮะนี่ฮะไม่ต้องฝังเสาแบบนี้แข็งแรงทนทานนะครับนะฮะ นะดูผมทำนะครับผมนะ นะครับทำกรงแบบนี้นะครับจะลดต้นทุนไม่ต้องใช้เสาเยอะๆเลยนะฮะผมนะแค่ก่ออิฐขึ้นมานะครับแล้วก็เสียบเสาเข้าไปเสียบแบบนี้นะฮะเสียบข้างๆอย่างนี้นะเสียบข้างๆแล้วก็เชื่อมติดเอานะครับนะฮะนะฮะดูผมทำนะครับผมนะนะเอาลงไปลูกมาเหยียกระดุมทองนะฮะลงไปนะครับเนี่ยง่ายๆครับวิธีการหลักหลักการทำของผมง่ายๆแล้วข้างๆเนี่ยเห็นไหมครับผมเนี่ยการมันมองเห็นการการมันตีด้านหน้านี่จะเป็นผ้าแยงก็ได้ผ้ามุ้งก็ได้หรือเป็นตะข่ายก็ได้นะครับผมนะเพื่อไม่ให้เขาบินออกมาแค่นั้นเองนะครับหลักการง่ายๆนะฮะเนี่ยเสียบไปเนี่ยเสียบเข้าไปนะครับเสียบข้างๆเนี่ยเสียบเสียบเข้าไปคือง่ายๆของสอนสมเกียรตินะครับนี่เสร็จแล้ว นะครับใช้งบประมาณก็ไม่เท่าไหร่ครับงบประมาณหลักพันนะครับผมนะหลักพันก็ได้หนูครับ ด้านหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องครับสี่ช่องนี่ใส่ไก่นะครับช่องหนึ่งครับความกว้างนะความกว้างของช่องเนี่ยช่องที่เห็นเนี่ยสามเมตรนะครับกว้างสามเมตรยาวสองเมตร นะฮะจะใส่ไก่ได้เยอะเลยดูนะฮะ ใส่ไก่ได้เยอะเลยนะครับผมนะนะใส่ไก่ได้เยอะเลยครับแล้วประหยัดต้นทุนนะครับใช้ต้นทุนนี่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมหลักพันสองสามพันสามพันบาทสองพันสามพันนะครับรวมเหล็กด้วยนะรวมเหล็กรวมปูนนะครับแค่นั้นเองเทปูนพื้นประมาณสักหนาประมาณสักสองนิ้วแค่นี้ก็พอแล้วครับ เนี่ยประมาณนิ้วสองนิ้วเนี่ยคือไม่ให้มันแตกกันนั้นเองไม่ให้ไก่เขี่ยมุดดินออกมาแค่นั้นจบนะนั้นจบใช้ต้นทุนต่ำนะครับผมเนี่ยอย่างนี้นะฮะอย่างเนี้ยเนี่ยอย่างนี้นะ ปูนเนี่ยเอาหนาสองนิ้วประมาณนี้ นิ้วสองนิ้วก็พอประมาณนี้ก็หรือนี่ก็ได้นี่ก็ได้ครับผมเพื่อไม่ให้มันมันมันมุดออกมาแค่นั้นไม่ให้มันคุยเขี่ยนะครับเราเทปูนเสร็จเราก็ตักดินตักทรายเข้าไปนั้นเพื่อให้เขาคุยเขี่ย นะแค่นั้นเองจบนะครับงบประมาณ สามพัน สองพัน กว่า สามพัน แค่นั้นเองก้อนละอิฐก้อนละเจ็ดบาทนับไปนะฮะว่าใช้กี่ก้อนแค่นั้นเองครับผมเหล็ก เหล็กกับเส้นเล็กๆพอไม่ต้องเหล็กใหญ่เพื่ออ่าเอาแค่มันแข็งแรงนะครับเพราะว่ามันไม่ได้รับน้ำหนักอะไรนะครับผมเพราะเราไม่ได้ขึ้นข้างบนนะครับเนี่ยคลิปนี้สอนเกียรติต้องฝากไว้นะครับ นะทำแบบประหยัดเลย ลดต้นทุนด้วยครับไม่ต้องไปฝังเสาเหล็กอะไรให้มันใหญ่โตนะฮะทำแค่นี้นี่ผสมนี่อยู่ได้แล้วทนมาตรฐานอยู่ได้ยี่สิบสามสิบปีก็ไม่พัง นะเพราะเหล็กกับปูนนะครับคลิปนี้สมเกียรติต้องฝากไว้นะครับสวัสดี